เริ่มไหน
ได้เลย
ไปเลยค่ะ
ได้เลย อะไรคะพี่จอย อ่ามาถึง อี พี สุดท้ายแล้วค่ะ เป็นไงบ้างคะความรู้สึกถามพี่บอสกันเลยค่ะ
ไปแล้ว
อ๋อ มาถึงวันนี้สักที <laughs> เพราะว่าโปรเจกต์นี้ก็คือจุดเริ่มต้นคือแบบทำมาอย่างยาวนาน เพราะว่าเพื่อเฟ้นหาน้องๆที่เหมาะสมกับโปรเจกต์ที่สุดอะไรเงี้ยครับ แล้วก็แบบพยายามพัฒนาแล้วก็ปลุกปั้นกับแบบทาง iQIYI กับพี่ป๊อปปี้แบบกันมานานมากอะไรเงี้ยพอมาถึงวันนี้ก็รู้สึกดีดีใจแล้วก็สนุกกับการที่แฟนๆมี feedback กับการที่จะเชียร์ อี พี สุดท้ายว่าแบบใครจะคู่ใครอะไรเงี้ยครับ
ไม่ต้องถามคุณป๊อปปี้ก่อนเลย
ภูมิใจ
คือเรื่องนี้นี่คือค่ะภูมิใจ
ภูมิใจน้ำน้ำปริ่มไปด้วย
เรื่องนี้คือแบบว่า Talk of the Town แล้วตอนเนี้ยเออคุณป๊อปปี้ด้วยความที่แบบผ่านมาหลายซีรีส์วายเหมือนกัน
ครับ ครับ
คิดว่าอะไรทำให้แบบมาถึงจุดนี้ได้ค่ะสำหรับซีรีส์เรื่องนี้
โห ผมว่าอย่างแรกคือทีมเลยเนาะจริงๆเราเราเอ่อได้รับเกียรติจากทางบ้าน LOOKIE เป็นเปิดตัวโปรเจกต์แรกนะเหมือนที่เคยบอกไปแล้วก็ผมว่าไม่ว่าจะเป็นนักแสดงทีมงาน LOOKIE ทั้งหมดรวมถึงบอสคุโนที่เป็นหัวเรือใหญ่ของของเอ่อทีมนี้นะครับผมก็ช่วยกันตั้งแต่แบบทำ research มาหา element factor ต่างๆ ที่จะทำให้โปรเจกต์นี้มันประสบความสำเร็จอะแล้วก็ถูกถ่ายทอดมันมาอย่างแบบละเมียดละไมมากๆอะซึ่งผมรู้สึกว่าพอเรามาจอยทีมกันแล้วอะมันทำให้ทุกอย่างที่ที่วางไว้อะมันเป็นไปทั้งตามคาดแล้วก็เกินคาดด้วยเช่นกัน หลายๆคนจะบอกว่าโปรเจกต์นี้มันเป็นเหมือนแบบพงศาวดาร Gen Z เนาะแต่ผมว่าพอทำออกมาแล้วปุ๊บอะมันกลายเป็นมันไม่ใช่แค่พวกเราทีมงานเอ่อนักแสดงทั้งหมดที่ร่วมกันสร้างอะมันคือแบบคนดูที่ช่วยกันแบบเขียนให้พงศาวดารนี้มันใหญ่ขึ้นไปอีกอะไรอย่างเงี้ยตอนนี้จริงๆแล้วเมื่อกี้ทีมเพิ่งแจ้งว่าแบบว่าเรากลายเป็นซีรีส์วายที่แบบ mass ที่สุดเรตติ้งทีวีสูงที่สุดแล้วก็ iQIYI ก็ได้เป็นเกียรติในการพาเรื่องนี้ไปไกลที่สุดเกินกว่า หนึ่งร้อยเก้าสิบ พื้นที่ทั่วโลกด้วยเนาะซึ่งตอนนี้มันกลายเป็นแบบกลุ่มผู้ใช้งานมันเติบโตขึ้นเรื่อยๆอ่ะจริงๆย้อนกลับไปตั้งแต่ day one อ่ะดูตัวเลขมาแล้วแบบเฮ้ยตัวเลขมันเติบโตแบบกว่า สามร้อย เท่าอ่ะคนดูมันเยอะเพิ่มขึ้นมียอดเฉลี่ยรายวันสูงที่สุดอะไรเงี้ยกลายเป็นซีรีส์วายที่แบบว่าเรามองหาในรอบหลายปีที่ผ่านมา ซึ่งวันนี้มันเหมือนแบบมาถึงวันนี้เราก็แบบภูมิใจแล้วก็ดีใจกับความสำเร็จของพวกเราทุกๆคน แล้วก็รวมถึงทุกๆคนที่ร่วมกันสร้างพงศาวดารซีรีส์วายเอ่อ Gen Z แห่งนี้ด้วยกันเช่นกันครับ
อุ้ยแล้วแค่ อี พี หก อี พี เจ็ดมันจะพอเหรอคะเนี่ย้
โอ ย
อุ้ย
<laughs> รีบถามนะ
ยิ่งใหญ่เกรียงไกรอ่ะเออ
<laughs>
อืมยังไงดีคะ
ยังไงครับ รู้สึกน้อยไปใช่ไหม
มาคุยคุยกันไปหรือยังอะไรอย่างนี้
ก็ก็คือคือรู้สึกว่าความตั้งใจตอนแรกอาจจะทำเจ็ด อี พี อย่างเงี้ยครับ แล้วก็แต่พอ feedback อะมันมันมาแบบชื่นชมน้องๆ เยอะมากทางบอสแบบว่าเขาชอบน้องนิวที่แบบยักคิ้ว
อ่า
แบบเต้นอะไรอย่างเงี้ยเออแบบน้องไปแบบทุกคนมีเคมีที่สนุกสนานก็เลยคิดว่าเดี๋ยวในอนาคตอะคงมีโปรเจกต์ของ
อ่า
GELBOYS แน่นอน แต่ว่าจะเป็นอะไรเดี๋ยวรอติดตามครับ
อ่าอันนี้ทุกคน
ครับ
record เลยนะคะคุณ
ก็
<laughs>
เกรดแน่นอน
แต่เรื่องเยอะเรื่องเยอะผมว่าทุกคนดู
อ่ะ
อี พี หกเราได้ feedback แบบเดียวกันว่าแบบเฮ้ยเรื่องมันมันเยอะมากเลยอ่ะยิ่งดู อี พี เจ็ด วันนี้เดี๋ยวจะเห็นว่าเรื่องมันแบบ
นี่ นี่คือแฟนซีรีส์ตัวจริงก็คือคุณป๊อปปี้นั่นเอง
ครับ <laughs> ใช่ครับใช่ครับใช่
ใช่ไหมคะ อ่ะถามน้องๆค่ะความรู้สึกเป็นไงบ้างมาถึง
ครับ
อี พี นี้แล้วโหช่วงนี้ก็คือทุกคนร้องเพลงกันได้หมดเลยด้วย ถามพี่ไหมก่อน
เอาจริงก็เป็นเป็นเกียรติมากเลยครับที่แบบได้อยู่ในโปรเจกต์นี้อะไรที่ทางบอสทาง iQIYI ด้วยแล้วก็ น้องๆทุกคนอะไรอย่างเงี้ยผมว่ามัน มันเป็นการเดินทางที่แบบตอนแรกเรารู้สึกมันยาวนานมากเพราะเราเวิร์กช็อปกันเยอะเราทำการบ้านกันเยอะมากแล้วพอตอนนี้รู้สึกมันเร็วมากแป๊บเดียวก็จะ อี พี เจ็ดแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็อยากขอบคุณทุกคนที่แบบ เออร่วมเชียร์ร่วมดูกันแล้วก็แบบ อืมมันมันก็ตื้นตันเหมือนกันครับที่แบบไปถึงตอนนี้ได้
แสดงว่าวันนี้อาจจะมีน้ำตาหรือเปล่า
ไม่ครับไม่
อ่ะ
คนที่มีน้ำตาเยอะที่สุด
ครับ
ลองแล้วลองอีก
เอ่ออาจจะร้องหมดไปในซีรีส์แหละครับ ตัวจริงอาจจะเก็บไว้ก่อน ครับผมก็จริงๆ คือมันก็ดีใจนะครับที่หมายถึงว่าเราเราเห็นทั้งตั้งแต่ตอนที่มันเริ่มต้นขึ้นมาเนี่ยแล้ววันที่มันใกล้จะจบแล้วอะไรเงี้ยแต่ว่า อีกใจหนึ่งมันก็รู้สึก ใจหายเหมือนกันที่ที่เหมือนกับว่าพอพอเราทำมาเราอยู่กับทีมเรามาเป็นปีๆอะไรเงี้ยแล้ววันหนึ่งมันแบบถึงจุดที่มันแบบต้องสิ้นสุดแล้วอะไรเงี้ยก็ ก็ใจหายครับ แล้วก็จริงๆก็ต้องขอบคุณแบบทุกๆคนมากๆที่ที่คอย support แล้วก็เหมือนกับว่าคอยติดตาม แล้วก็เป็นกำลังใจให้ตลอดก็ ก็ขอบคุณมากๆครับทุกคนขอบคุณครับ
อ่ะพี่เจคะ รู้สึกยังไงบ้างมาถึงวันนี้แล้ว
จริงๆรู้สึกเหมือนพี่ๆแล้วว่าใจหาย เพราะว่าเหมือนช่วงนี้เราทำงานกันทุกวันในส่วนของโปรโมทแล้วก็ออกอีเวนต์อะไรเงี้ยเราไม่ได้มีเวลาโฟกัสว่า เอ้ยมันจะ ถึงวันที่มันจะวันเสาร์แล้วมันจะเป็น อี พี เจ็ด แล้วเพิ่งมานั่งโฟกัสเมื่อกี้ว่าเฮ้ยนี่มัน อี พี เจ็ด แบบอาทิตย์นี้แล้วมันไวมากเลยเนาะอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่า เออใจหายแล้วก็จริงๆอยากให้มีโปรเจกต์ต่อกันอีกสี่คนก็อยากอยากยังยังอยากทำอยู่ไปเรื่อย
บอกว่าพี่บอสเลยพี่บอสบอก
ได้ไหม ได้ไหม
ได้ไหม
ๆยังอยากยังอยากทำอยู่ครับยังสนุกอยู่
อ่ะอ่ะครับ
เออเออ ก็รู้สึกว่าเจ็ดอาทิตย์ผ่านไป ไวเกินเกินที่คิดไว้แบบว่า เราก็อยู่ตรงนี้ด้วยกันมาปีหนึ่งแล้ว แล้วก็ ก็ไม่เคยคาดหวังว่าแบบผลลัพธ์ทุกอย่างมันจะออกมา แบบนี้ เราไม่ไม่เคยเห็นภาพ ไม่ไม่เคยนึกว่าเราจะมายืนด้วยกันต่อหน้าแบบ กล้องจำนวน อะไรแบบเนี้ยครับ แล้วก็วันนี้ก็ช่วงนี้ก็ทำอีเวนต์ออกอีเวนต์บ่อยด้วย แล้วพอเราเจอคนอะไรเงี้ย มันกลายเป็นว่าแบบเรารู้สึกว่า คน appreciate กับสิ่งที่เราทำมาก แล้วมันกลายเป็น อะไรใหม่ ๆ ที่แบบว่า อืม มันรู้สึกใจหายที่เออวันนี้วันสุดท้าย
พี่บอสไม่มีใครอยากให้จบเลยอ่ะ
อืม
ยังไงดีคะเนี่ย
ก็นั่นแหละ คิดว่า คิดคิดว่าความคิดถึงของแฟนๆ ทุกคนอ่ะมีผลกับบอสเหมือนกันอย่างที่ตอนตอนบิวกิ้นพีพีเล่นรักสุดใจเออแล้วแฟนๆเขาก็อยากให้ อยากยังอยากดูพวกเขากันต่อมันเลยเกิดแปลรักอะไรเงี้ยเพราะว่าความสำเร็จสิ่งเนี้ยก็ก็มีความรู้สึกคล้ายๆกันว่าทั้งคนดูแล้วก็ตัวเราเองยังอยากทำกับน้องๆต่ออยากมีอะไรต่อ
อ่า
ก็เลยคิดว่าคำว่า GELBOYS ไม่หายไปไหน แต่ว่าจะเป็นอะไรอะติดตาม
อ่าพี่พี่บอสคิดว่าเดี๋ยวพอพี่บอสออกไปแล้วน้องจะ
ครับ
spoil ไหมจะหลุดไหม
อุ๊ย นั่นน่ะสิ
ไม่ไม่ไม่แน่ครับ
อ่
ไม่แน่
อ๋อ
ไม่แน่
าเอาแล้วอ่ะถามคุณบ๊อบบี้เท่าที่ฟังมาคุณบ๊อบบี้น่าจะเป็นแฟนซีรีส์เรื่องนี้เหมือนกัน
ครับ ครับ
ใครคู่ใครคะคุณบ๊อบบี้ว่า
ว้าว
คุณบ๊อบบี้จะลุ้นใครคะลุ้นใครคะ
เอ๊ะดูแล้วแต่ก็ไม่แน่ใจว่ามันเรียกว่าใครคู่ใครนะอย่างเงี้ยมันมันก็มีความกักไปเรื่อยๆแต่ว่าอยากให้ติดตามชมครับผมผมว่าเมื่อกี้ที่บอกไป
อ่า
feedback ผมว่าหลังจากคนที่ดู อี พี หก แล้วอะ มันเหมือนเนื้อเรื่องมันแบบเอ๊ะยังไม่จบความสัมพันธ์แบบสายไฟฟ้ามันจะยังไงนั่นนู่นนี่อะไรอย่างเงี้ย อี พี เจ็ด แน่นกว่าเป็นแน่นที่เหมือนแบบจะพาทุกคนไปสู่แบบ roller coaster พูดอย่างนั้นได้ไหมเออมันมีแบบมีอะไรที่แบบว่าดูได้หลายรอบอะดูได้หลายรอบดูได้หลายมิติเราก็อยากให้ทุกคนได้ดูครับผมว่าแบบในฐานะแฟนซีรีส์เรื่องนี้คนหนึ่งแล้วกันก็อยากให้ทุกคนแบบมา
อืม
ช่วยกันแบบ ดูว่าคู่มันจะจบยังไง
พี่บอสคะอาจจะไม่ต้องห่วงว่าน้องๆจะ spoil ข้างๆคนข้างๆอาจจะ spoil ก่อน
<laughs> อาจจะเป็นคนนี้
spoil ก่อน
เยอะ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 
ก็อยากให้แบบว่าฝากให้แฟนๆแบบติดตามไม่แน่ใจว่าพี่พี่พี่บอสกับคุณพี่จะมีแผนการอะไรสำหรับน้องๆอีกหรือเปล่า
ครับก็ถ้าถ้าของ GELBOYS สถานะกั๊กใจนะครับ วันนี้ก็จะเป็น อี พี จบละ แล้วก็ฝากฝากทุกคนเลยที่ใครที่ติดตามแบบบาง อี พี ยังดูไม่ครบถ้วนอ่ะ ก็เชียร์ให้ไปดูกันในเวอร์ชัน uncut ที่ iQIYI ครบ เจ็ด อี พี แล้วดูรวดเดียวแบบปิดไฟนอนดูแบบ feel feel mood mood อะไรอย่างเงี้ยนะครับอืมแล้วก็ที่สำคัญคือมีเอ่อเดี๋ยวจะมีงานพิเศษของน้องๆสี่คนคือเดี๋ยวจะมี fan meeting ในเดือนมิถุนายนนี้ก็
อ๋อ
ให้แฟนๆ แล้วก็พี่ๆ ทุกคนฝากติดตามด้วยนะครับ
ขอบคุณคร
ครับ
ขอบคุณเลยครับ
ับ ครับ
ครับก็ก็ฝาก iQIYI Original นะครับอ่า GELBOYS สถานะกักใจก็เป็นความภูมิใจของเราทุกคนที่อยากจะส่งมอบแล้วก็ความรู้สึกดีๆแล้วก็หนังที่ถือว่าเป็นแบบทั้งในมิติคุณภาพการเอ่อตอบโจทย์กระแสการตอบโจทย์ตลาดแฟนๆไม่ใช่เฉพาะประเทศไทยไปสู่ทั่วโลกมาร่วมเป็นเอ่อส่วนหนึ่งของความภูมิใจครั้งนี้ในการส่งออก pop culture ไทยไปสู่ต่างประเทศด้วยกันนะครับผมก็ทาง iQIYI ที่เดียวเท่านั้นวันนี้อยากให้ทุกคนได้ดูครบทุกตอนครับหลายคนแบบคุยกับผมอะแบบเฮ้ยเห็นกระแสออนไลน์มันเป็นซีรีส์ที่ mass มากดังมากเก็บไว้ดูยังดูไม่ครบอะไรเงี้ยวันนี้มาดูครบด้วยกันนะครับแล้วก็มาร่วมติดตามแบบรายละเอียดของเรื่องนี้ด้วยกันดูซ้ำได้อีกแน่นอนครับผมแล้วก็ต่อไปจะมีโปรเจกต์อะไรของทาง iQIYI Original หรือทาง GELBOYS สถานะกักใจเนี่ยก็ติดตามได้เลยครับกับพวกเราแน่นอน ฝากตัวด้วยครับขอบคุณมากๆครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ ขอกล้องนี้ก่อนนะคะ ขอกล้องนี้